พี่อ้อยพี่ฉอดคะตั้งแต่เรารู้จักกันเกื้อเป็นเพื่อนที่ดีของมีนมาตลอดคอยเอาใจใส่เป็นห่วงความรู้สึก มีนเคยคิดว่าถ้าใครได้เกื้อเป็นแฟนคงโชคดีมากๆมีนโง่เองค่ะ ที่ไม่รู้ว่ามีคนดีๆอยู่ข้างตัวมัวแต่ไปเสียเวลาให้กับคนห่วยๆตั้ง10 ปี มีนก็เลยบอกเกื้อว่าให้เวลามีนหน่อยนะมีนจะพยายามเปลี่ยนสถานะเกื้อจากเพื่อนเป็นแฟนให้เร็วที่สุด มีนจะรักเกื้อให้เร็วที่สุด และความดีของเกื้อความรักของเกื้อที่มีให้มีนคงทำให้มีนรักเกื้อได้ไม่ยาก ขอบคุณนะ ที่เป็นอ้อมกอดให้มีน ในวันที่มีนกำลังจะจมลงไปในโคลน พี่อ้อยพี่ฉอดคะ มันจะดูเร็วไปสำหรับคนที่เพิ่งอกหักใช่ไหมคะ แต่ตอนนั้น มีนไม่ทันคิดจริงๆค่ะ ของใครเนี่ย
ของมีนไง Happy Birthday นะมีน
เกื้อ
นี่เป็นของขวัญชิ้นที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เกื้อเคยให้มีนเลยนะ แกะดูสิ
อะไรเนี่ย
เอาลองแกะดู
หนักด้วย
<laughs>
แกะเลยนะ
แกะเลย
เบรดพูเฟอร์ เกื้อ ขอบคุณนะเกื้อ รู้ได้ยังไงว่ามีนกำลังอยากได้
ก็ เกื้อเห็นมีนไปดูตั้งหลายรอบ เกื้อก็เลยจัดให้ซะเลย ต่อไปมีนจะได้เหนื่อยน้อยลง ขนมที่มีนทำก็จะได้มาตรฐานมากขึ้นด้วย เรามีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะ จะให้เสียชื่อได้ไง
มีพรูเฟอร์แล้วขนมของเราจะต้องขายดีขึ้นอีกเป็น10 เท่าแน่ๆแล้วเราก็จะมีเงินไปเปิดร้านในฝันของเราสักที ขอบคุณมากๆเลยนะเกื้อ
อะไรที่เป็นความสุขของมีน เกื้อเต็มใจทำให้ทุกอย่าง เกื้อรักมีนนะ ข้างซ้ายแล้ว เดี๋ยวข้างขวาจะน้อยใจนะ
พอแล้ว
แต่มันไม่เท่ากันนะ
ไม่ต้องเท่าหรอกไม่ช่วยกันยกเข้าบ้านก่อน
ไม่
ช่วยยกหน่อย
ก็ได้ ไม่จริงๆหรอ
จริงๆ
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกทีที่เคยเป็นของเรา